สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับทางร้านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาแล้วก็รับซ่อมนาฬิกาของแท้นะครับวันนี้เราจะไปรีวิว Titoni Seascoper ในเรือนที่ผมใช้งานเองนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นน้องเล็กสุดนะครับก็คือ300เมตรนั่นเองนะครับก็ออกตัวก่อนนะครับนาฬิกาที่เพื่อนๆเห็นที่ผ่านมาหลายๆเรือนที่ผมรีวิวเนี่ยมันก็ไม่ได้เจอจากการใช้งานจริงๆของทางผมนะเพราะว่าผมก็เอาแค่ทาบใส่เพื่อนดูเท่านั้นเองนะครับแต่มันจะมีเรือนนี้นะครับหรือว่าในหลายๆเรือนเหมือนกันที่ผมเอาหยิบมาใช้งานส่วนตัวเองรวมถึงเรือนนี้ด้วยวันนี้ผมจะพาไปดูในแบบละเอียดเลยนะครับในความคิดเห็นของคนใส่แล้วก็คนขายนะครับแล้วก็ตอบคำถามในหลายๆข้อที่เพื่อนๆสอบถามกันมาว่า เฮ้ยรุ่นเนี้ยในราคา 67,000 เนี่ยราคาป้ายของเรือนเนี้ยนะ 67,000 ถ้าเราไปเทียบกับLongines นะครับ Hydro Conquest ที่ 60,000 ต้นอย่างเงี้ย เอ้ยอันไหนมาคุ้มกว่ากันอันนี้ผมตอบคำถามในตรงนี้คือเยอะมากนะครับซึ่งเอาจริงๆนะ ผมก็ตอบเป็นกลางที่สุดถึงแม้ว่าทางร้านนะจะไม่ได้ขาย Longines แล้วก็ตามนะครับแต่ Longines ก็จะมีจุดดีจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นรีวิวเรือนนี้กันพร้อมกับเทียบ กับเจ้าเรือนคู่แข่งเนาะ Hydro Conquest นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับสีที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นสีในหน้าปัดสีดำนะครับแล้วก็ขอบเป็นสีน้ำเงินทำไมผมถึงเลือกสีนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง Seascoper 300 เนี่ยเขาทำรุ่นออกมาทำสีออกมาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายสีแต่ผมหยิบสีที่เป็น two-tone ก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำกับขอบที่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับในที่นี้ผมมองเป็นสีน้ำเงินเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนตัวนะผมคิดว่ามันสวยที่สุดในใจของผมนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบขอบสีเขียวอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรือว่าจะเป็นขอบสีดำหน้าปัดสีดำอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วแต่คนมองว่าสวยนะครับแต่ทางผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบน้ำเงินมากมันมีกลิ่นอายของความเป็นนาฬิกาแบรนด์หรูมาเต็มๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดให้เลือกรองลงมาก็จะเป็นในเรือนสีหน้าขอบสีเขียวนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันอื่นก่อนถ้าเราไปเทียบกับใน Hydro Conquest เนี่ยถ้าเราสังเกตดูสิ่งที่ผมไม่ชอบของ Hydro Conquest ก็คือหน้าปัดเนี่ยมันยังมีความเป็นโทนเดียวกับตัวขอบเพื่อนลองดูได้เลยไม่ว่าจะเป็น39มิล41มิล43มิลนะครับไม่มีรุ่นไหนเลยที่ทำออกมาเป็น two-tone หรือว่าในหน้าปัดสีดำหรือว่าขอบอีกสีหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นทางได้เปรียบของทางแบรนด์ Titoni มากๆที่เขาทำออกมาในรูปแบบนี้แล้วก็ในตำแหน่งที่เป็นตัวเลขเดิมจาก600เดิมนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นตำแหน่งจุดวงกลมนะครับแตกต่างจาก Hydro ก็ยังคงไว้เป็นเลขอาราบิกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบสากลดีผมรู้สึกว่าหน้าตาของ Seascoper 300 เนี่ยมันดูหล่อกว่า600พอสมควร แล้วก็อย่างต่อมาก็คือความบางที่ผมสัมผัสได้เลยจากใส่600อยู่แล้วเนี่ยมาใส่300เนี่ยความรู้สึกเหมือน feeling คนละแบบเลยนะครับก็บางลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เบาลงอย่างที่ผมหยิบเอามาใส่เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของตัวสายยางนะครับสายสเตนเลสนี่ผมเอาเก็บไว้ผมใส่ในรูปแบบของสายยางซึ่งมันใส่เบาสบายมากๆนะครับแล้วก็ผมดูแล้วนะครับก็เหมือนกับสายยางในรุ่นนาฬิกา High End ก็คือสายยางของเขาเนี่ยจะสามารถตัดข้อเพิ่มได้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาคัตเตอร์ปาดตำแหน่งนี้เพื่อนๆสามารถเลื่อน buckle เนี่ยลงมาอีกนิดหนึ่งได้นะครับก็เอาไว้สำหรับเวลาเพื่อนๆข้อแขนเล็กนะครับก็สามารถเลื่อนในตัวนี้ก็ไม่ต้องเลื่อนเข้าไปเยอะนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้ผมว่าก็น่าจะถูกใจคนข้อแขนเล็กพอสมควรได้เลยนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆในสายยาง rubber เส้นนี้ซึ่งเขามีแถมกับตัว Seascoper 300 หมดทุกรุ่นนะครับอันนี้ผมชอบมากคุ้มมากนะครับใครที่เคยใส่สายยางกับนาฬิกาแบรนด์แบบหลายๆแสนน่ะผมว่าวัสดุแบบเดียวกันเลยนะครับเพียงแค่เป็นแบรนด์ Titoni เท่านั้นเอง จุดแข็งของแบรนด์ Titoni ก็คือว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นที่นิยมการทำตลาดคือผมบอกได้เลยว่าเฉพาะบางประเทศเท่านั้นที่เขาอัดนะครับทางประเทศไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีโฆษณาเยอะนะครับโดยส่วนใหญ่แหละคนที่ใส่ Seascoper หรือว่าแบรนด์ Titoni เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าคนที่รักในแบรนด์นี้นะครับก็ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับผมว่าจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะถ้าเราเริ่มใส่ในเรือน300ก่อนเพราะว่ามันออกแนวสปอร์ตสายลุยขอบเซรามิกหน้าปัดนี่คือแบบหรูหรามากๆนะครับแล้วก็แนวแบบไม่แก่นะครับดูคนละแบบกับ600เลยหรือว่าคนละแบบกับ Longines เลยนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมอยากเอาเทียบกับตัว Longines ก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจในเรื่อง branding สมมติเรารู้สึกว่าเราใส่ Longines เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจเรามองข้อมือแล้วรู้สึกดีอย่างเงี้ยนะครับผมว่าแบรนด์ Longines ก็ยังเป็นแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ ก็ แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าใจในแบรนด์ Longines จริงๆเนี่ย ผมขอเรียกว่า Longines นะหลายคนต้องเรียกว่า Longines ถูกไหมแต่ผมติดปากมาเป็น Longines ไปละผมขอเรียก Longines นะใครที่เล่นแบรนด์ Longines เมื่อ 15 ปีก่อนหรือว่าอาจจะเป็น 20 ปีก่อนเพื่อนๆจะมีภาพจำเกี่ยวกับแบรนด์ Longines ในรูปแบบของมันเป็นแบรนด์ที่มาคู่กับแบรนด์โอเมก้าคือจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Longines เนี่ยเขาจะทำตลาดเนี่ยให้เหมือนโอเมก้า แต่เรารู้สึกว่าในยุคปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่าโอเมก้ามันอยู่สูงกว่า Longines ถูกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่ากลไกราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเสียไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างแบรนด์โอเมก้าอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้ตัวแทนจำหน่ายขายเลย แต่ Longines เนี่ยก็ยังมีตัวแทนจำหน่ายขายอยู่มันเลยทำให้การทำราคาเนี่ยมันจะทำราคาได้ไม่มากมันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันอาจจะถูก drop ลงมากว่าเมื่อก่อนพอสมควร อันนี้คือที่ผมว่าLongines น่าจะ คือยังไงคือเขามาในแนวนี้แล้วนะครับเขาไม่ได้เอาแบบว่าเอาเหมือนโอเมก้ามันก็ทำให้แบรนด์เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน drop ลงมาแล้วนะครับมันก็สามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับพวก Rado Mido อะไรอย่างเงี้ยพอได้บ้างแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าต้นตำรับจริง Longines เนี่ยมันคือคู่กับโอเมก้าเลยนะครับอันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยทางร้านก็ จะเป็นตัวแทนทั้งโอเมก้าทั้งเป็น Rolex อะไรอย่างนี้หมดแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ใครที่จะเป็นตัวแทนพวกโอเมก้า Rolex เนี่ยในเมื่อก่อนนะจะต้องทำ shop ของเขาเลยเนี่ยเป็นเฉพาะแบรนด์เดียวหมด ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ผมทำไม่ไหวเพราะว่ามันต้องลงทุนเยอะมากๆแล้วก็ต้องขายยี่ห้อเดียวแล้วก็ต้องมี minimum order อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ละเดือน ซึ่งทางร้านก็เมื่อก่อนเนี่ยก็พวกซ่อมพวกขายอะไรเงี้ยก็ยังมีครบหมดนะครับตอนนี้ทางแบรนด์พวกโอเมก้าพวก Rolex อย่างเงี้ยเขาก็ดึงกลับหมดเลยนะครับให้ขายเฉพาะในปริมณฑลหรือว่าในเขตกรุงเทพเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใกล้ๆกรุงเทพนะครับอันนี้ก็เป็นกลไกหรือว่าเป็นการทำ marketing ของทางแบรนด์เขานะครับที่เขาไม่อยากทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยเสื่อมลงอะไรเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจได้แหละแต่พวกโน้ตฮาวพวกเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการซ่อมนาฬิกาของช่างอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพวกเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเงี้ยเราก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งเหมือนกันที่ทางร้านผมก็ยังสามารถซ่อมหรือว่าดูแล service ลูกค้าพวกโอเมก้าพวก Rolex ได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่น พอมา Titoni เนี่ยอันนี้คือแบรนด์เก่าแก่เช่นกันนะ Titoni นี่คือแบรนด์เก่าแก่เช่นกันแต่หลายคนอาจจะมีภาพจำพวก Cosmo King Cosmo Queen นาฬิกาที่เน้นรูปลักษณ์ภาพจำที่แบบเป็นแบบพลอยเป็นแบบเพชรดูเหมือนนาฬิกาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดแต่พอมาหลังๆเนี่ยทาง Titoni เนี่ยก็พัฒนาปรับปรุงใน Seascoper ตั้งแต่200นะครับรุ่นเก่าๆเลย Seascoper 200 มาเป็น600 600 แล้วก็มา300ผมว่ารุ่นเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นเรือนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็มันน่าใส่มากๆนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบอีกเหมือนกันนะครับไปเทียบกับ Longines Hydro Conquest เช่นกันถ้าเราเทียบกับราคา 67,000 กับ 60,000 ต้น 62,000 เนาะโดยประมาณเนาะ สิ่งที่ Titoni จะได้เปรียบก็คือในส่วนของตัวสเปคที่มันคุ้มกว่า อย่างแรกเลยนะครับก็คือเครื่อง chrono มันไม่มีในนาฬิการะดับ 60,000 กว่าถ้าเราเทียบกับ Longines นะครับถ้า Longines เนี่ยถ้าเป็น chrono เนี่ยราคาเขาจะค่อนข้างโดดไปกว่านี้นะครับอันนี้เราเทียบกับแบรนด์เดียวนะเราไม่ได้เทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับนี่ขอเทียบกับแบรนด์เดียวกันที่มันมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากๆเหมือนกันนะครับก็ Titoni ก็จะดูคุ้มราคากว่าในเรื่องของเครื่องถึงแม้ว่าการสำรองพลังงานของทาง Titoni เนี่ยหรือว่า Seascoper 300เนี่ยมันจะ แบบว่าแค่40ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมว่าไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกได้เลยว่ามันก็ไม่มีความแตกต่างกันมากมายกับ40หรือว่า70หรือว่า80ชั่วโมงแต่หลายคนก็ ถ้าเกิดมีหลายๆเรือนเนี้ยอาจจะเห็นความแตกต่างบ้างนะครับแต่ผมว่าการที่เราแบบนาฬิกามันหยุดเดินแล้วเราเอามาตั้งใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายตั้งก็ไม่ถึงแบบ1นาทีอย่างเงี้ยมันก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีความลำบากอะไรจนถึงขั้นที่แบบว่าเราต้องเอากลับมาคิดนะครับแต่ผมยังให้ค่ากับเครื่องที่มันเดินตรงมากกว่าอย่างเรือนเนี้ยเป็นโครโนมิเตอร์อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เวลาเราใช้งานอ่ะเดือนนึงเนี่ยเราเอามาปรับพร้อมกับตั้งวันที่เนี่ยประมาณ 2-3 นาทีคือปรับนิดเดียวเองนะครับ ก็ใครที่ต้องการนาฬิกาเครื่อง auto แล้วก็ต้องการความแม่นยำสูงๆอ่ะ เวลาเรานัดกันเป็นนาทีเป็นวินาทีจริงๆอย่างเงี้ยหรือว่าต้องใช้งานเป็นหลักวินาทีจริงๆอย่างเงี้ย ผมว่า Titoni ก็ยังได้เปรียบกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ละที่ผมอยากเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับการเทียบกับแบรนด์ Longines นั่นแหละนะครับซึ่งเอาจริงๆเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็ ไม่มีความว่าอันไหนคุ้มกว่าอันไหนนะผมว่าได้เลยเพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันนานาจิตตังเช่นแบบเราชอบแบบนี้เราไม่ชอบแบบนี้ราคาไหนคุ้มกันคุ้มกว่ากันอันเนี้ยผมว่ามันตอบยากมากๆนาฬิกามันขึ้นอยู่คนใส่เวลาเราใส่นาฬิกาเรือนไหนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันฟิตกับเรามันพอดีกับเรามันถูกกับเราผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นคำตอบมากๆเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมองหลายๆจุดนะครับไม่ใช่ว่าเทียบกับราคาอย่างเดียวว่าอันนี้ถูกกว่าอันนี้ได้แบรนด์นั้นแบรนด์นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Titoni Seascoper 300 นะครับซึ่งเวลามันอยู่บนข้อมือผมเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า อันนี้แหละ นะครับผมถูกใจมากนะครับมันสวยมันมองไม่เบื่อเพราะว่าตัวเรือน ตัวหน้าปัดสีดำขอบสีน้ำเงินซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อนะเพื่อนๆลองเลือกแบบ ขอบกับตัวหน้าปัดเนี่ยให้มันคนละสีกันดูเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าวันนั้นอ่ะหรือว่านาฬิกาเรือนนั้นอ่ะมันดูยังไงก็ดูไม่ค่อยเบื่อนะครับลองเลือกดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบนาฬิกาหน้าปัดและขอบสีเดียวกันอันนี้ก็มีให้เลือกเช่นเดิมนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับ Titoni Seascoper 300 อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับใครที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้ต้องการสีไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เพิ่ม QR Code ท้ายคลิปและทักมาสอบถามราคาส่วนลดได้เลยหรือว่าอยากจะผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยเหมือนกัน ก็เข้าไปกดติดตามก็จะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมบอสนะครับจากช่อง Wimol Tapae ก็ฝากเรือนนี้ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ